พี่น้องเส้นยาวครับ
มาจ้ะ ม้วนเส้นขนมจีนคำใหญ่ๆ
มาเด้อครับพี่น้องมากินตำซั่วเล็บมือนางนำกันปาดเบิ่งนี่สีสันพุ่นนะ
สวัสดีค่ะมาพอกันอีกแล้วค่ะ
สวัสดีครั บ
มื้อนี้เบียร์กันหน่อยสิพาพี่พาน้องมากินตำตีนไก่จ้า อุ้ยไม่ใช่
ตำซั่วเล็บมือนางครับ
ตำเล็บมือนางค่ะ ดึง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 
เพิ่มคอลลาเจนเพิ่นว่า
มาจ้ะแซ่บๆน้ำกันจ้ะบ่บ่ได้ค่ะ
มาครับพี่น้องมามามา
อืม
แกมผักหลายอย่างพี่น้องสดก่อน
ว่าว่าสิบ่ฮ้อง
ห้องโหลดแมงวันหลายหลายพี่น้อง
อืม
เอาแบบเผ็ดสะใจโหลดมานี่อืมอืมจังบ่มัน
ขับหมูจ้ะ
บัดกันจ้องพี่น้อง
มาจ้ะพี่น้อง
ครับ
ม้วนเส้นขนมจีนคำใหญ่ๆ
อืมโอ้
อืม
อืมพี่น้อง
อืม
เบิ่งเนี่ยพี่น้องเบิ่งเส้นพี่น้องเบิ่ง
อืมแมงวัน
<laughs> บุดาพี่น้องอู้ยบักคักเลย
แม่นอยู่บ่นี่
เนี่ย
ปาดเส้นเลย
มาจากพี่น้อง
พี่น้องเส้นยาวคักกินเลย
อืม
ลุยเลยโอ้ยตอมหูตอมตาอยู่อืมอืมแซ่บบ่มัน
มาจ้ะ
อืม
อ้ายก็รอโพดเอาบ่แม่น
มันจะใส่น้ำแบบไอ้ก็รอโพดจะเป็นไผมาอืมคือว่าไอ้ก็รอโพด
อ้ายก็รอเนาะ
อืม
ไปเบิ่งเราไปเบิ่งอ้ายก็รอเนาะมา
เราก็รออีหลีเนาะสมกับละว่าอยู่
อืม
อืม
อืม อืม อืม
อืม
จะมันอยากกินน้ำเว้ย หันจ้า นางไรไม่งวันให้ ดูข้างหลัง
อืม
พี่น้องจ้า
ครับ
อืม
ดูว่าข้างหลังเนี่ยแมงวันเนี่ย อืม ต้องไปก็ตอมหมดเลย <laughs> อืม มันเอามาวางไว้หล่น ไอ้ก็รอเนาะ
มาจ้ะ อายกระแสบเนาะเบิงพี่น้อง
อืม ไอ้ก็แซ่บเนาะ
อืม
อืม
แซ่บๆ พัน เป็นขนมจีนจ้ะ อืม
พันใส่นมจีนมั้ง อืม ดึงเส้นขึ้นคักคักเหมือนกันนะโอ้ คือคักแต่มันนี่สีสัน แสบแสบปากด้วยมันนี่
แซ่บๆปาก
แสบแสบปากพี่น้อง
ผู้ใดมาให้กินคำยังไง กดไลค์กดแชร์ให้น้ำเนเด้อพี่น้องจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการ กินคำใหญ่
อืม เลยบอกจะกินดีกว่า
เส้น เส้นเหนียวหนึบหนับเหนียวพันยันไส้จ้า อืม
เจ้าก็งามเนาะ
น้องจ้า อวบๆด้วยจ้าพี่น้องจ้า
อวบคำใหญ่ๆ อืม จำใส่ไม่กินให้หนูแซ่บอย่าง ตำนี่ก็แซ่บเนาะ
ป๊าบสองกิโลจุกๆเลยเด้อจ้ะนี่
เพราะว่าพี่น้องเพิ่นบอกว่าอย่าใส่หลายอันกิโลเดียวใส่สองกิโลเนี่ยพอกินแป๊บเดียวเจ้าสองคนก็เบิดเหมือนบ่พอกินเพิ่นว่า
พี่น้องจ้ามึง มึงเด้อเหรอ ตีนแบบใหญ่ๆขาใหญ่ๆเลย เล็บมือนางกรุบๆ ซื้อมาเอามาผ่านน้ำเนาะจ้ะ
ผ่านมาห่อนลวกแบบนั้นมา
อืม
ฉันอยู่ไกลกันสิลวกให้เบิ่งอยู่พี่น้องมันอยู่ไกลกัน ก็สิจับมือเฮ็ดอยู่เด้ แต่ว่า ลวกผ่านน้ำนะพี่น้องน้ำเดือดๆเนี่ยลวก
อืม
อืม
อยากกินนั่นลูก
อืม อืม
อืม
อืม อืม
มึง โอ้ย เด้งๆนะ แข็งไหม ร้อน
อืม
อืม ดูบ่ขึ้น อืม อืม
เป็นไง
อุ้ย ตกใจ
อืม
อืม เย็นเย็น อากาศมันแบบอบอ้าวจ้ะพี่น้องจ้า
คนที่ตกเรียน
ฮ้อน ฮ้อนอบอ้าวยัง
อืม แซ่บ
แซ่บ อืมพี่น้องมึง แซ่บแบบ ไปสู้ไหวจ้ะ แต่ว่า ตีนไก่อันนี้คือมีกระดูกวะ
แล้วแต่
โดนกระดูก
บอก
ปกติไม่มีนะ ปกติมันสิหลอน
เขากินได้ไหม
ปกติมันสิหลอนกันนี่ เบอร์โอ้ยเหงื่อแตก แบบ สุดฤทธิ์เลย เหงื่อ แน่นเลยดิ แบบ แต่มันหลายหลายแห้ง สองกิโล
อืม
มีแต่หยักเลยจะกิน
อืม
คนปกติเขาไม่ได้กินเยอะขนาดนี้
อืม
ไม่ว่านกันหลายจ้ะ ปู๊ดคนนี้ เบอร์คือสิ แซ่บคักเนาะ ผู้ใดมากินเล็บมือนางคือกันเนี่ยจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่
อืม แบบร้อยใจ
เล็บมือนางมันจะเอาแบบออกกรุบๆนะทุกคนเนาะ สีแสบ ถามว่ามีรสชาติมันไม่มีรสชาติก็เลยต้องเอามาตำมายำเนาะเพื่อให้มันมีรสชาติเนาะ แต่มันจะมีความกรุบความกรอบแล้วแต่คนชอบเนาะทุกคน ไผมักไผมักก็ลองไป หามาเฮ็ดกินเด้อจ้ะแซ่บคือกัน บ่สิเป็นตำเป็นยำแซ่บเบิดจ้ะเล็บมือนาง มันก็สิกรุบกรุบอ่ะอืม อร่อย แต่ก่อนก็ไม่ค่อยชอบพอกินบ่อยๆก็ชอบชอบทุกคน เอาละค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ผู้ใดมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เบียร์กับหนุ่ยนำแน่เด้อค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้เบียร์กับหนุ่ยขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ